Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพากัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันจันทร์ที่ สาม มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ หกสิบสอง บริหารสิทธิอำนาจทางจิตวิญญาณอย่างไร ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เลวีนิติบทที่ เก้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงบทที่ สิบ ข้อที่ ยี่สิบ และในมาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบสอง ผมได้พบกับจอห์น คอลลินส์ครั้งแรก ขณะที่ผมกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ในตอนนั้นเขามาเป็นวิทยากรรับเชิญในวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่แม้จะเป็นถึงวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ แต่เขากลับแสดงออกด้วยความสุภาพอ่อนน้อม และผมก็สัมผัสได้ถึงความถ่อมใจจากภายในของเขา เมื่อจอห์นพูด เขาพูดด้วยสิทธิอำนาจที่แท้จริง แม้เนื้อหาฟังดูเรียบง่าย แต่กลับลึกซึ้งกินใจ มุ่งเน้นถึงการบอกเล่าเรื่องราวของพระเยซูให้ผู้อื่นได้ยิน ต่อมาไม่กี่ปี จอห์นได้มาเป็นศิษยาภิบาลที่คริสตจักร Holy Trinity Brompton ชายผู้ถ่อมตนและเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณคนนี้ ไม่เพียงนำหน้าคริสตจักรของเราและคริสตจักรอื่นๆ ในช่วงการเติบโตที่สำคัญ แต่ยังได้สร้างผู้นำคริสเตียนที่มีอิทธิพลมากที่สุดในสหราชอาณาจักรตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา จอห์น คอลลินส์ ถือเป็นแบบอย่างของศิษยาภิบาล ผู้ไม่เคยแสวงหาชื่อเสียงหรือตำแหน่ง แต่อุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อรับใช้ผู้อื่น สิทธิอำนาจของเขาไม่ได้มาจากตำแหน่งหรืออำนาจทางโลก แต่มาจากความสัมพันธ์ที่มีกับพระเยซูคริสต์ นี่เป็นสิทธิอำนาจที่ได้พิสูจน์ตัวเองผ่านชีวิตและการรับใช้ แม้ในปัจจุบันผู้คนมักระแวง และไม่กล้าพูดถึงเรื่องสิทธิอำนาจ เพราะเราต่างเคยเห็นความล้มเหลวและบทเรียนจากการใช้สิทธิอำนาจในทางที่ผิด แต่สิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้านั้น เป็นแหล่งของพระพรอันยิ่งใหญ่ ที่เราปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ในสดุดีบทที่ ยี่สิบเก้า ดาวิดชี้ให้เราเห็นถึงพระสุรเสียงของพระยาเวห์ที่ทรงฤทธานุภาพ และสิทธิอำนาจพระสุรเสียงของพระยาเวห์มีอำนาจ พระสุรเสียงของพระยาเวห์แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ วันนี้เราได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า ผ่านทางพระวจนะในพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ ทรงพลัง และน่ายำเกรง เมื่อเราฟังและรับเอาพระคำของพระองค์ เราก็มีส่วนร่วมในสิทธิอำนาจ และฤทธานุภาพของพระองค์ด้วยเช่นกัน ในพระกิตติคุณมาระโก เราเห็นว่าพระเยซูทรงพูดและทำทุกสิ่งด้วยสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า พระองค์ทรงฟังพระสุรเสียงของพระบิดา และตรัสพระวจนะของพระเจ้า นี่คือกุญแจสำคัญที่เราต้องตระหนักในวันนี้ คือหากเราอยากจะพูดด้วยสิทธิอำนาจ เราต้องใช้เวลากับพระเจ้า และฟังพระสุรเสียงของพระองค์ แต่การเข้าเฝ้าพระเจ้าไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ หากปราศจากความตั้งใจ ในพระธรรมเลวีนิติ เราเห็นถึงตัวอย่างของนาดับและอาบีฮู ที่นำไฟที่ไม่บริสุทธิ์มาถวายต่อพระพักตร์พระเจ้า พวกเขาต้องเสียชีวิต เพราะไม่ได้ให้เกียรติความบริสุทธิ์ของพระเจ้า ผู้คนในปัจจุบันหลายคนอยากมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าตามเงื่อนไขของตนเอง แต่โดยทางพระเยซูเท่านั้น ที่เราจะสามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้อย่างมั่นใจ และไร้ความกลัว พระเยซูทรงเป็นมหาปุโรหิตที่สมบูรณ์แบบ ผู้บริสุทธิ์ ปราศจากบาปและประทับอยู่เหนือฟ้าสวรรค์ พระองค์ไม่จำเป็นต้องถวายเครื่องบูชาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนมหาปุโรหิตในสมัยก่อน พระองค์ทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาครั้งเดียวพอ ด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถเข้าสู่ที่ประทับอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า ได้โดยพระโลหิตของพระเยซู ลองใคร่ครวญในวันนี้ว่า เราจะให้ทั้งความคิด คำพูด และการกระทำของเราประกอบด้วยสิทธิอำนาจของพระเจ้ามากขึ้นได้อย่างไร และมีสิ่งใดบ้าง ที่เราจะต้องเริ่มให้ความสำคัญอย่างแท้จริง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระบิดาที่รัก เราขอบพระคุณสำหรับพระเยซู ผู้ทรงเป็นมหาปุโรหิตที่สมบูรณ์แบบของเรา เราขอบคุณที่วันนี้ เราสามารถเข้าเฝ้าพระองค์ได้อย่างมั่นใจ ผ่านทางพระโลหิตของพระองค์ ขอทรงโปรดช่วยให้เราได้ใช้เวลากับพระองค์ ได้ฟังพระสุรเสียงของพระองค์ และได้ดำเนินชีวิตด้วยสิทธิอำนาจที่มาจากพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติม สำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโต และลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ